ด่วนฝนมากสุด สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ มาแรงเข้า สี่สิบสอง จังหวัดก่อน ด้านอุตุเตือนฉบับที่ แปด รับมือทุกภาควันนี้พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเที่ยงวันอังคารที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ซึ่งในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนบริเวณพื้นที่ฝนที่จะเพิ่มมากขึ้นในวันนี้นะครับ จากที่เมื่อวานนี้มีฝน สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ก็มีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาแล้วในบางพื้นที่ บางพื้นที่ก็ได้รับในด้านของพายุฤดูร้อน สร้างความเสียหายแล้วนะครับ ตามที่แอดมินได้ลงคลิปในช่วงเช้าที่ผ่านมา และในช่วงเที่ยงของวันนี้เป็นต้นไป ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษนะครับ สี่สิบสอง จังหวัดดังต่อไปนี้ บริเวณจังหวัดพิษณุโลก เพชรบูรณ์ เลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด เพชรบุรี สงขลา ยะลา นราธิวาส ภูเก็ต ตรัง สตูล และกรุงเทพมหานครปริมณฑล ซึ่งพื้นที่ฝนในวันนี้มากสุดจะอยู่ที่บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก ฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ รองลงมาที่ภาคอีสาน ฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ รองลงมาที่กรุงเทพมหานครปริมณฑล ฝน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนภาคเหนือ ภาคกลาง และภาคใต้ ฝน สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ ส่วนการประกาศแจ้งเตือนพายุฤดูร้อน ในวันนี้บริเวณพื้นที่เสี่ยงที่จะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก บริเวณจังหวัดพิษณุโลก เพชรบูรณ์ เลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา กรุงเทพมหานครและปริมณฑล นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ส่วน ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก เน้นบริเวณจังหวัดพิษณุโลก เพชรบูรณ์ เลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี นครสวรรค์ สิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา นครปฐม สมุทรสงคราม กรุงเทพมหานครปริมณฑล นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรีและตราด เนื่องจากล่าสุดในวันนี้ กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศแจ้งเตือนเป็นฉบับที่ แปด แจ้งเตือนพายุฤดูร้อนประเทศไทยทางตอนบน จะมีผลกระทบจนถึงในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีน ได้แผ่ลงมาปกคลุมด้านตะวันออกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และทะเลจีนใต้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่งผลทำให้มีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากอ่าวไทย และทะเลจีนใต้ เข้ามาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน ในขณะที่ประเทศไทยมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดในหลายพื้นที่ ลักษณะเช่นนี้จะทำให้บริเวณดังกล่าว จะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด จนถึง ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยจะมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และมีลูกเห็บตกบางพื้นที่ รวมถึงอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ จึงขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้น โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้าง และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง สำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกัน และระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อพืชผลทางการเกษตร ในช่วงวันและเวลาดังกล่าวด้วย กรมอุตุนิยมวิทยาจะออกประกาศฉบับต่อไป ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเจ็ด นาฬิกา ต่อไปแอดมินจะพามาดูในด้านของการพยากรณ์อากาศในวันนี้กันนะครับ พยากรณ์อากาศในวันนี้ในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หย่อมความกดอากาศต่ำจากความร้อน เคลื่อนตัวเข้าปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน ทำให้ประเทศไทยทางตอนบนมีอากาศร้อนโดยทั่วไป มีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ร้อนจัดบางพื้นที่บริเวณภาคเหนือและภาคกลาง ในขณะที่บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีน แผ่ปกคลุมด้านตะวันออกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้แล้ว ส่งผลทำให้มีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากอ่าวไทย พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้ เข้าปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน ลักษณะดังกล่าวเช่นนี้ทำให้มีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นโดยจะมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางพื้นที่ จึงขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้นโดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงสำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายอันจะเกิดต่อพืชผลทางการเกษตรไว้ด้วย สำหรับลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันทำให้ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ส่วนฝุ่นละอองในระยะนี้ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางตอนบนมีฝุ่นละอองและหมอกควันสะสมอยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงค่อนข้างมากเนื่องจากลมที่พัดเข้ามาปกคลุมมีกำลังอ่อน ส่วนภาคกลางทางตอนล่างรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล และภาคตะวันออกฝุ่นละอองและหมอกควันสะสมอยู่ในเกณฑ์ที่น้อยนะครับเนื่องจากมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดเข้ามาปกคลุมทำให้มีการระบายของอากาศได้ดี พยากรณ์อากาศบริเวณพื้นที่ภาคเหนือในวันนี้จะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันพายุฝนฟ้าคะนองเข้าภาคเหนือ สิบเปอร์เซ็นต์ ลมกระโชกแรงส่วนมากเน้นพิษณุโลกและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบห้า องศาและสูงสุด สามสิบสามถึงสี่สิบ องศาลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศร้อนจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันจะมีพายุฝนฟ้าคะนองเข้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางพื้นที่ส่วนมากเน้นบริเวณจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมชัยภูมิขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหารมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบหก องศาสูงสุด สามสิบหกถึงสามสิบแปด องศาลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันพายุฝนฟ้าคะนองเข้า สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่กับจะมีลมกระโชกแรงส่วนมากเน้นลพบุรีสระบุรีและพระนครศรีอยุธยาอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาและสูงสุด สามสิบห้าถึงสี่สิบ องศาจากลมใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกจะมีอากาศร้อนจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันพายุฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางพื้นที่ส่วนมากในนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศาและสูงสุด ส สิบเอ็ดถึงสามสิบเจ็ด องศา จากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล จะมีอากาศร้อน จะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน จะมีพายุฝนฟ้าคะนองเข้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ลมกระโชกแรง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบแปด องศา จากลมใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนพื้นที่ของภาคใต้ ฝั่งตะวันออก จะมีเมฆบางส่วน ฝนฟ้าคะนอง สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นเพชรบุรี สงขลา ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบเจ็ด องศา ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก จะมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน ฝนตกฟ้าคะนอง สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นภูเก็ต ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศา จากลมตะวันออก ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ